ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการกางสะพานหนุนมั่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ที่บ้านคำขวาง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อทดแทนสะพานที่ขาด เนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรู เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่สี่ตำบล ให้สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยดำเนินการเก็บขยะกำจัดวัชพืช บริเวณศาลาริมทาง บ้านเจาะวา เพื่อให้มีทัศนียภาพสวยงาม สะอาด ร่มรื่น เรียบร้อย เหมาะสมในการใช้เป็นสถานที่พักผ่อนในระหว่างเดินทาง ณ ศาลาริมทาง บ้านเจาะวา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการนะคะ ได้จัดกำลังพล หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ในโครงการทหารพันดี และโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ดำเนินกิจกรรมอนุรักษ์ผักพื้นบ้าน ต้นน้ำโควากิว โดยดำเนินการปลูกข้าวในท่อซีเมนต์ เพื่อผลิตเม็ดพันธุ์ สำหรับแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ นำไปขยายพันธุ์ต่อ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ